อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ต้องบอกเลยว่าตลาดซื้อขายรอบนี้ โอ้โห โคตรดุเดือดเลย คลิปนี้มี หก นักเตะดังในการย้ายทีมนะครับ จะมีใครกันบ้างก่อนรับชมนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Kua Falcao ก่อนแล้วกัน คนแรกครับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองกองหน้าวัย สามสิบห้า ปีจากมาร์เซยล่าสุดย้ายซบอัลคาซิยาทีมในลีกซาอุดิอาระเบียแล้วเรียบร้อยค่าตัว สิบ ล้านยูโรเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็รับค่าเหนื่อย สิบห้า ล้านยูโรต่อปีสำหรับโอบาเมยองดิวต่อมานะครับอัลวาโรโมราต้ากองหน้าทีมชาติสเปนวัย สามสิบเอ็ด ปีจากแอตเลติโกมาดริดนะครับล่าสุดย้ายซบเอซีมิลานแล้วเรียบร้อยค่าตัว สิบสาม ล้านยูโรตามค่าฉีกสัญญาเลยแล้วก็เซ็นสัญญา สี่ ปีบวกออปชั่นขยายเพิ่มอีก หนึ่ง ปีนะครับโดยพี่แกสวมเสื้อเบอร์ เจ็ดสำหรับอัลวาโรโมราต้าดิวต่อมานะครับแชร์อูกีลาซี่นะครับกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีจากสตุตการ์ดล่าสุดย้ายซบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วเรียบร้อยค่าตัว สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรเซ็นสัญญา สี่ ปีด้วยกันนะครับสำหรับกีราซี่ดิวต่อมาครับอแลงแซงแม็กซิแมงปีกจอมเลื้อยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากอัลอาลีนะครับล่าสุดย้ายซบเฟเนบาเช่แล้วเรียบร้อยเป็นสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาลนะครับเรียกว่าเจอหน้ามูใช้งานโอ้โหบอกเลยดูเดือดแน่นอนนะครับสำหรับแม็กซิแมงดิวต่อมานะครับแมนซิตี้นะครับประกาศคว้าตัวชาวินโยปีกดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีสัญชาติบราซิลจากทัวร์นะครับค่าตัว สามสิบสามจุดหก ล้านปอนด์เซ็นสัญญา ห้า ปีด้วยกันนะครับบอกเลยคนนี้โอ้โหโคตรจวดโคตรเร็วเลยนะฮะและดิวสุดท้ายนะครับเป็นอัลบาโรโมเรโนนะครับแบ็กซ้ายจอมเก่าวัย สามสิบสอง ปี ล่าสุดย้ายซบทีมโคโมน้องใหม่ในซีเรียอาไม่มีค่าตัวเนื่องจากโมเรโนเนี่ยเพิ่งหมดสัญญากับบียาเรอัลไปนะครับก็เรียกว่าโคโมน้องใหม่เนี่ยโอ้โหรอบนี้เนี่ยเสริมโหดจริงๆนะครับกุนซือเป็นเชสฟาบิกาสนะครับกองหน้าก็เพิ่งเสริมเบลติมาผู้รักษาประตูได้เปเป้เลน่านะครับแล้วก็ล่าสุดเสริมกองหลังอย่างอาเบโตโมเรโนนอกจากนี้นะครับยังมีข่าวว่าโคโมเนี่ยกำลังทาบทามราเฟลวารานให้เข้ามาร่วมทีมด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีค่าตัวเนื่องจากวารานหมดสัญญากับแมนยูแล้วเรียบร้อยนะครับและนี่คือ หก นักเตะย้ายทีมนะครับในช่วงตลาดซื้อขายวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับคลิปหน้าจะมีใครย้ายทีมบ้างกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ